สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Arduino กลุ่มเพลิน Arduino Arduino Thailand และช่อง AMS Techno ได้จอมาเล่นใหม่ 1 ตัวนะครับ ก็คือตัว 1.8 นิ้ว 128 x 160 นะครับ ก็เป็นจอกำลังกลางๆนะครับ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะครับ ก็คือตัวนี้ใช้เจ้า PCB ของปริ้นสีแดงจอสีแดงนะครับ มาทำการ test วายสายเอาปริ้นเจ้าตัวนี้มีขายในแอปส้มนะครับปริ้นตัวนี้ จอนี้ก็ขายทั่วไปนะครับ ก็วันนี้ได้เจ้าจอตัวนี้มา test ตัวนี้มันจะมี key อยู่ในจอด้วย แต่ก็เป็น key ที่ใช้ O ภายนอกครับ ใช้ O ของบอร์ดภายนอกอยู่ดีนะครับ ไม่ใช่มีอยู่ใน library อะไร ก็เป็นจอใช่ตัวนี้ก็ใช้ตัว ESPI Library นะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ test ตัวนี้เป็น test เบื้องต้นก่อน แต่ตัวบอร์ดตัวจอจะมาทำอะไร อันนี้ยังไม่รู้ ยังไม่ได้ออกแบบลาย PCB นะครับ แต่คงทำเป็น PCB เปล่ามาขายก่อนนะครับ เพราะว่าในร้านผมก็จะมีขายพวกปริ้นเปล่าที่เป็นจอต่างๆนะครับผมไม่ได้เน้นพวก Input Output นะครับ เพราะว่ามันจะมีขายทั่วไปอยู่แล้ว ผมเน้นเป็นจอแล้วกัน เป็นปริ้นจอเผื่อลูกเพื่อนๆ ลูกค้าที่จะต้องการใช้จอในการเขียนโปรแกรมก่อนเบื้องต้นเนี่ย เราสามารถเอาปริ้นพวกนี้ที่ผมมีทำแอปส้มเนี่ยขายเนี่ย เอามาทดสอบเขียนโปรแกรมก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องวายสายไม่ต้องทำอะไรครับปริ้นเราก็มีอยู่ 3 รุ่นนะครับ พวกนี้เรามีอยู่ 3 รุ่น อันนี้จอเป็น 2.4 อันนี้เป็นจอ 1.8 เหมือนกันเป็น 2 ตัวจะเป็นบอร์ดสีน้ำเงินปริ้นนี่บอร์ดสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นปริ้น 1.28 เหมือนกัน 1.28 ตัวนี้ก็ 1.28 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 1.28 ตัวนี้เป็น gen จะเป็นปริ้นแดงปริ้นแดงจะมีSD card อยู่ในตัวนะครับ อันนี้ปริ้นน้ำเงินไม่มี SD card นะครับ อันนี้ปริ้น 2.4 นิ้วมี SD card มี touch screen นะครับ ตัวนี้ 2.4 นิ้วก็คือตัวนี้นะครับ 1.28 ก็ตัวนี้ แล้วก็เป็นบอร์ดสีน้ำเงิน Pit and Roll ที่อาจารย์สโรจน์กำลังทำคอร์สเรียนอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เอามาทดสอบดูนะครับ อันนี้เป็น key 1 key 2อันนี้เป็น key 4นะ มันจะมี 1 2 3 4 อันนี้เป็น key 4 key 3 ตัวนี้จะเป็นพื้นสีแดงนะครับ แดงเลือดหมู คีย์2นะครับ แล้วก็คีย์1นะครับ ชิป control ก็จะเป็น ST7735S นะครับ ตัวนี้ชิป control ก็เพื่อนๆทำใช้ Library E SPI ก็คงจะเซตขาถูกนะครับนะฮะ ก็ขาก็คงต้องตามบอร์ดที่เราทำ PCB นะว่าใช้ขาไหน โดยว่าก็จะเป็นขา SPI ที่เป็นของฮาร์ดแวร์เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แอปส้มนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกหามาใช้งานได้ เป็นจอทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี I/O เยอะหน่อยเพราะเป็น ESP32 ตัวธรรมดาที่มันไม่ใช่รุ่นเล็ก เป็นรุ่นโมดูลเลย ก็ I/O ก็จะเยอะหน่อย พวกนี้จะเป็น ESP32 C3 ทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้ ESP32 C3 นะครับ I/O มันจะน้อยหน่อยสำหรับงานเล็กๆครับ คลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับทางช่อง AMS Techno แล้วก็เพจผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากร้านแอปส้มด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ